สามก๊ก ฉบับเจ้าพระยาพระคลังให้เสียงอ่านโดย ศราวุธ ชัยดี ตอนที่52ฝ่ายเล่าปี่ จึงเอาหนังสือซึ่งขงเบ้งให้กำหนดมานั้น ออกปรึกษาด้วยฮองตงว่า ขงเบ้งบอกมาว่า จะยกกองทัพมาช่วยเราแต่ในเดือน9แรม5ค่ำ วันนี้ใคร่ครวญดูหนังสือก็ได้หลายวันจวนกองทัพจะยกมาถึงอยู่แล้ว เรานิ่งอยู่ชะนี้ไม่ได้ จำจะคิดอ่านทำการยกไปบรรจบกองทัพขงเบ้งณเมืองลกเสียฮองตงจึงว่า บัดนี้ทหารเตียวหยิมเห็นเราไม่ได้ออกรบพุ่งก็ได้ใจกำเริบนัก เราจึงแต่งทหารออกโจมตีปล้นค่ายในเวลากลางคืนวันนี้เถิด เตียวหยิมเห็นว่า เรากลัวแล้วก็จะเลินเล่อใจประมาทอยู่ น่าจะแตกไปเป็นมั่นคง แล้วจงยกทหารไปบรรจบด้วยกองทัพขงเบ้งเล่าปี่เห็นชอบด้วยก็ให้ตราเตรียมทหารทั้งปวงพร้อมไว้ครั้นเวลาประมาณ2 ยามเล่าปี่เห็นสงัดได้ทีแล้วก็ยกทหารออกไปโจมตีปล้นค่ายเตียวหยิมเป็น3ด้าน ให้ฐานจุดเพลิงขึ้นไป เตียวหยิมแลฐานทั้งปวงไม่ทันรู้ตัวก็ตื่นกันเป็นอลหม่านแตกออกจากค่ายในเวลากลางคืนจะคุมกันเข้ามิได้ ต่างคนตกใจก็พากันหนีไปตามเมืองลกเสียเล่าปี่ก็คุมฐานไล่ฆ่าฟันติดตามไปฝ่ายฐานในเมืองลกเสียรู้ว่าเตียวหยิมแตกมาก็ยกทหารออกรบพุ่งต้านทานรับเอาเตียวหยิมเข้าไปในเมืองได้ เล่าปี่จะหักเข้าเอาเมืองไม่ได้ ก็ให้ฐานถอยมาตั้งค่ายอยู่ทางไกลเมืองประมาณ100 เส้น ครั้นอยู่มา2 วันเล่าปี่ก็ยกทหารเข้าล้อมเมืองลกเสียไว้เป็นสามารถฝ่ายเตียวหยิมก็มิได้ยกทหารออกรบพุ่งแต่ให้รักษามั่นไว้ เล่าปี่ก็ยกทหารเข้าหักเอาด้านตะวันตกให้ฮองตงกับอุยเอียน2 นายคุมฐานเข้าตีด้านตะวันออกเปิดไว้แต่ด้านเหนือกับด้านใต้หวังจะให้คนหนีออกก็เร่งฐานระดมตีจะเข้าเมืองให้ได้เตียวหยิมขึ้นยืนดูอยู่บนเชิงเทินและเห็นเล่าปี่ขี่ม้าเที่ยวตรวจตราฐานอยู่แต่เวลา3 โมงเช้าจนบ่าย และฐานทั้งปวงนั้นก็อิดโรยลงเป็นอันมากเตียวหยิมเห็นได้ทีจึงให้ฐานลงจากหน้าที่ เกณฑ์ให้ชาวเมืองขึ้นเชิงเทินรักษาหน้าที่แทนแล้วให้ขนเอาศิลาขึ้นไว้สำหรับจะสู้รบด้วยฐานเล่าปี่ จึงคุมฐานยกออกทางประตูทิศใต้วกมาตะวันตกเข้าตีทัพเล่าปี่ ให้ลุยตองกับงอหลันคุมฐาน ยกออกทางประตูทิศเหนืออ้อมมารบอุยเอียนกับฮองตง ฝ่ายเล่าปี่ให้ฐานหักเข้ามิได้ ตะวันเย็นลงแล้ว จึงสั่งให้ทหารถอยออกมา พอได้ยินเสียงประทัดจุดขึ้นเตียวหยิมยกทหารสวนตีออกมาทหารเล่าปี่ตกใจตื่นแตกร่นเป็นอลหม่านอุยเอียนฮองตงเห็นดังนั้นก็ขับทหารจะมาช่วยเล่าปี่พอลุยต๋องงอหลันคุมทหารยกสกัดรบออกมาก็ติดอยู่มาไม่ได้ และทหารทั้งสองฝ่ายรบพุ่งกันเป็นสามารถเล่าปี่เห็นทหารล้มตายลงมาก เหลือกำลังอยู่เล็กน้อยเห็นจะเสียทีสู้ไม่ได้ ก็ขับม้าหนีเตียวหยิมไปทางน้อยตามซอกเขาเตียวหยิมก็ขับม้าตามกระชั้นไป และขณะนั้นเตียวหุยยกทหารมาใกล้ถึงเมืองลกเสียนั้นเห็นผงคลีฟุ้งตลบอยู่ข้างหน้าทางประมาณ100 เส้นก็สำคัญว่ากองทัพเมืองเกงจิ๋วเข้ารบพุ่งกันอยู่กับเมืองลกเสียจึงขับทหารรีบมาโดยเร็วเล่าปี่ได้ยินเสียงคนอึงคนึงมาข้างหน้าไม่รู้ว่าเตียวหุยยกมาก็เอามือตีอกเข้าร้องว่าเทวดามาแกล้งสังหารชีวิตข้าพเจ้าเสียจริงครั้งนี้แล้ว พอแลเห็นเตียวหุยขับม้าขึ้นมาหน้าทหารทั้งปวงถือทวนง่าอยู่ก็ดีใจจึงร้องว่าเตียวหุยช่วยข้าพเจ้าด้วยเตียวหุย เห็นเตียวหยิมขับม้าไล่เล่าปี่กระชั้นมาก็ขับม้าบากถลันขึ้นไปช่วยเล่าปี่สกัดหน้าเตียวหยิมไว้แล้วก็เข้าสู้ด้วยเตียวหยิมได้10 เพลงพอเงียมงันขับม้าหนุนเตียวหุยขึ้นมาทันเข้า เตียวหยิมเห็นดังนั้นก็ชักม้ากลับควบหนีเตียวหุยก็ขับม้าไล่ติดตามเข้าไปถึงเชิงกำแพงเตียวหยิมหนีเข้าเมืองได้ก็ให้ปิดประตูเสียให้ทหารเกาทันยิงระดมออกมา เตียวหุยก็ชักม้ากลับหลังเข้ามาหาเล่าปี่ เล่าปี่มีความยินดีก็พาเตียวหุยมาณค่ายเตียวหุยคำนับตามประเพณีแล้วจึงบอกว่า บัดนี้อาจารย์ขงเบ้งยกกองทัพเรือมาทางแม่น้ำกิมกังยังมาไม่ถึงข้าพเจ้ามาถึงก่อนก็กลับได้ความชอบอีก เล่าปี่จึงถามว่าทางนี้เป็นซอกห้วยทานเขาป่าดงพงชัด จะมานั้นยากลำบากนัก ทั้งด่านทางก็หลายชั้นคับขันอยู่เหตุไฉนท่านมาถึงก่อนเตียวหุยจึงว่าอันทางนี้มีด่านถึง45ตำบลคับขันก็จริงแต่ว่าท่านผู้เฒ่าเงียมงันนี้มีความภักดีมาด้วย ช่วยว่ากล่าวขุนนางทั้งปวงให้อ่อนน้อมทุกตำบลมิได้ขัดแข็งจึงมาได้โดยสะดวก อันความชอบของท่านผู้เฒ่าครั้งนี้หาที่สุดมิได้ แล้วเตียวหุยก็เล่าเนื้อความซึ่งได้รบกันกับเงียมงันให้เล่าปี่ฟังทุกประการเล่าปี่ได้แจ้งมีความยินดีจึงว่าแก่เงียมงันว่า ครั้งนี้หากท่านผู้เฒ่ามีความเมตตาน้องข้าพเจ้าอุตส่าห์มาด้วยจึงไม่มีอันตรายถ้าหาไม่ที่ไหนน้องข้าพเจ้าจะมาถึงโดยสะดวกคุณท่านมีแก่ข้าพเจ้าหาที่สุดมิได้ แล้วก็ถอดเกราะทองออกจากตัวให้แก่เงียมงันเป็นรางวัลตามความชอบ แล้วจึงถามทหารทั้งปวงว่าผู้ใด ยังแจ้งว่าอุยเอียนฮองตงสองนายนั้นเป็นประการใดบ้าง ทหารทั้งปวงจึงบอกว่าเมื่อท่านเสียทียกออกมาจากที่รบนั้นข้าพเจ้าเห็นงออี้เล่ากุ๋ยคุมทหารยกหนุนออกจากเมืองลกเสียอีก ตีวกหลังอุยเอียนฮองตงไว้ได้รบพุ่งเป็นสามารถฮองตงอุยเอียนเหลือกำลังก็พากันหนีไปข้างทิศตะวันออก เตียวหุยแจ้งดังนั้นจึงว่าแก่เล่าปี่ว่า จะนิ่งอยู่ไม่ได้ จำจะยกไปช่วยขอให้ท่านยกไปทางขวาข้าพเจ้าจะไปทางซ้ายตีกระทบกัน เล่าปี่เห็นชอบด้วยก็ยกทหารออกจากค่ายแยกกันไปกับเตียวหุยคนละทางฝ่ายงออี้เล่ากุ๋ยซึ่งคุมฐานวกหลังฮองตงอุยเอียนอยู่นั้นได้ยินเสียงฐานเล่าปี่กับเตียวหุยโห่ร้องเอิกกระเริกมาก็ตกใจ รู้ว่ากองทัพเล่าปี่ยกมากระทบมาจะอยู่ไม่ได้ก็พาทหารบากทางหนีเข้าเมืองเล่าปี่กับเตียวหุยก็รีบขับทหารให้เดินตามทางต่อไป ฝ่ายงอหลันลุยต๋องมิทันรู้ว่าเล่าปี่เตียวหุยยกมาข้างหลังก็เร่งฐานไล่กระชั้นไปจะจับเอาตัวฮองตงกับอุยเอียนให้ได้ฮองตงและอุยเอียนเห็นจวนตัวแล้วก็ชักม้ากลับหน้ามาพาฐานเข้ารบพุ่งต้านทานเป็นสามารถ พอเล่าปี่กับเตียวหุยยกมาทันก็ตีกระนาบหลังงอหลันลุยต๋องเข้าไปงอหลันลุยต๋องเข้าอยู่ในวางกองทัพกระนาบเห็นเหลือกำลังจะสู้ไม่ได้ก็ลงจากม้าพาฐานทั้งปวงเข้ามาคำนับนบนอบขอเป็นข้าอยู่กับเล่าปี่ เล่าปี่ก็รับเอาไว้ทำการด้วยจึงให้ฐานทั้งปวงตั้งค่ายประชิดล้อมเมืองลกเสียเข้าไว้ข้างด้านตะวันออก เตียวหยิมรู้ว่างอหลันกับลุยต๋องเข้านบนอบด้วยเล่าปี่แล้วก็เป็นทุกข์ใจ จึงปรึกษาด้วยงออี้เล่ากุยเล่าชุนว่า บัดนี้งอหลันกับลุยต๋องก็เข้าไปเสียกับเล่าปี่แล้วข้าศึกเข้ามาตั้งประชิดถึงเชิงกำแพงจะนิ่งอยู่ชะนี้ไม่ได้ จำจะให้มีหนังสือไปถึงเล่าเจี้ยงขอกองทัพมาช่วยแล้วเราจะแต่งฐานยกออกไปตีอย่าให้ตั้งติดได้ งออี้เล่ากุยเล่าชุน ก็เห็นพร้อมด้วยกันเตียวหยิมจึงแต่งหนังสือให้คนถือไปถึงเล่าเจี้ยงแล้วจึงว่าแก่เล่าชุนว่าเวลาพรุ่งนี้เราจะยกทหารออกรบกับเล่าปี่และจะทำเสียทีแตกมาข้างเชิงกำแพงด้านเหนือให้งออี้คุมฐานออกไปซุ่มสกัดทางอยู่ ถ้าเห็นฐานเล่าปี่ไล่ตามมาจงออกสกัดตีทหารเล่าปี่ไม่ทันรู้ตัวก็จะแตกไปเห็นจะได้ชัยชนะโดยง่าย และตัวเล่ากุยนั้นจงอยู่รักษาเมืองกับท่านช่วยกันตรวจตรากำชับทหารอย่าได้ประมาท ครั้นจัดแจงเสร็จแล้วเวลารุ่งเช้าเตียวหยิมก็ยกทหารโห่ร้องออกมาจากเมือง เตียวหุยเห็นเตียวหยิมออกมาก็ยกทหารออกจากค่ายให้เข้ารบพุ่งด้วยฐานเตียวหยิมเป็นสามารถเตียวหุยขับม้าเข้าสู้ด้วยเตียวหยิมได้12เพลงเตียวหยิมทำเสียทีชักม้าหนีอ้อมเชิงกำแพงไปเตียวหุยก็ขับม้าสะอึกกระโจนตามด้วยกำลังหนักมางออี้คุมฐานซุ่มอยู่เห็นเตียวหุยไล่ล่วงขึ้นไปก็ยกฐานออกมาสกัดหลังไว้เตียวหยิมก็ให้ฐานกลับหน้า สวนรบลงมาล้อมเตียวหุยเข้าไว้ ยิงเกาทันระดมทั้งสองข้างเตียวหุยเข้าอยู่ในวางทัพกระนาบมิรู้ที่จะทำประการใดเอาแต่ทวนปัดลูกเกาทันป้องกันตัวอยู่พอจูล่งยกทัพเรือมาถึงก็คุมฐานขึ้นจากเรือ ยกมาช่วยเตียวหุยในทันทีก็เข้าตีงออี้กระทบหลังเข้าไปฆ่าฟันฐานล้มตายลงเป็นอันมากที่เหลือตายนั้นก็แตกกระจายไปจูล่งก็จับเอางออี้ได้ เตียวหุยได้ทีก็ขับทหารเข้าไล่ตะลุมบอลฆ่าฟันฐานเตียวหยิมแตกหนีเข้าเมือง เตียวหุยเห็นจูล่งจึงถามว่า บัดนี้ขงเบ้งอยู่ไหนเล่าจูล่งจึงบอกว่าขงเบ้งก็มาถึงกำลังสนทนาอยู่ด้วยเล่าปี่แต่ตัวข้าพเจ้านี้ยกมาช่วยท่านเตียวหุยกับจูล่งถ้อยทีมีความยินดีนักก็ชวนกันพาเอาตัวงออี้มาค่ายเห็นขงเบ้งนั่งสนทนากับเล่าปี่อยู่เตียวหุยก็เข้าไปคำนับขงเบ้งจึงถามว่า ท่านทำประการใด จึงมาถึงได้ก่อนเรา เตียวหุยก็เล่าเนื้อความซึ่งทำการรบพุ่งมาแต่หลังให้ฟังทุกประการขงเบ้งจึงว่าแก่เล่าปี่ว่าอันเตียวหุยนี้แต่ก่อนมีใจร้ายกาจนัก และมาดับใจให้เสียพยศอันร้าย สู้เอาราชการเป็นประมาณได้ทั้งนี้ก็เพราะบุญของท่าน ขณะนั้นจูล่งจึงเอาตัวงออี้เข้าไปให้เล่าปี่เล่าปี่จึงถามว่า ตัวท่านอยู่ในเงื้อมมือเราชนี้แล้วจะคำนับหรือจะคิดประการใดงออี้จึงว่าตัวข้าพเจ้าท่านจับได้มาอยู่ในอำนาจก็จะขอเป็นข้าท่าน แล้วคำนับตามประเพณีเล่าปี่ได้ฟังดังนั้นก็ลงมาแก้มัดงออี้เสียขงเบ้งจึงถามงออี้ว่าผู้ใดรักษาเมืองลกเสียอยู่งออี้จึงบอกว่าเล่าชุนผู้บุตรเล่าเจี้ยงมาอยู่รักษาเมืองและทหารนั้นมีมาแต่เล่ากุ๋ยกับเตียวหยิมเตียวหยิมเป็นฐานเอกในเมืองเสฉวนมีฝีมือนัก ขงเบ้งแจ้งดังนั้นจึงคิดว่าจะทำการเอาตัวเตียวหยิมให้ได้ก่อนจึงจะเอาเมืองลกเสียได้โดยสะดวกขงเบ้งจึงขึ้นม้าพาทหารไปดูที่จะเข้าทำการ ครั้นไปถึงประตูด้านตะวันออกเห็นป่าไม้อ้อแห่งหนึ่งไกลสะพานกิมงันเกียวโปประมาณ60 เส้น จึงให้ฮองตงกับอุยเอียนคุมฐานนายละพันเข้าซุ่มอยู่ทั้งสองข้างทางซ้ายขวาในป่าไม้อ้อ แล้วสั่งว่าถ้าเตียวหยิมยกออกมาก็ให้กระนาบรบให้เตียวหุยคุมฐานกองหนึ่งไปสกัดอยู่ปลายทางให้จูล่งคุมฐานกองหนึ่งไปซุ่มอยู่ข้างทิศเหนือแล้วสั่งว่า แม้เราล่อเตียวหยิมให้ยกฐานไล่ล่วงพ้นสะพานออกมา ก็ให้ยกออกสกัดทางไว้หรือสะพานเสียอย่าให้เตียวหยิมถอยกลับเข้ามาเมืองได้ แล้วให้เล่าปี่กับเงียมงันคุมฐานแอบอยู่สองฝากทาง พ้นต้นสะพานออกไปทางประมาณ20เส้น ครั้นขงเบ้งจัดแจงเสร็จแล้วก็ขึ้นเกวียนน้อยแต่งตัวซอมซ่อ พาทหารประมาณ30เข้าไปล่อเตียวหยิมจะให้ออกมา ฝ่ายเตียวหยิมเห็นขงเบ้งคุมทหารมาเยาะเย้ยก็โกรธจัดแจงทหารออกไปรบและขณะเมื่อเตียวหยิมบอกหนังสือไปถึงเล่าเจี้ยงขอกองทัพมาช่วยนั้นเล่าเจี้ยงแต่งให้โตเอ๋งคุมฐานยกมาณเมืองลกเสียเตียวหยิมจึงให้เตียวเอ็กอยู่รักษาเมือง ให้โตเอ๋งคุมฐานเป็นกองหลังยกมาจากเมืองครั้นแลเห็นขงเบ้งขี่เกวียนน้อยคุมฐานประมาณ30คนเดินล้อมมาจึงชี้บอกฐานว่าขงเบ้งนี้ได้ยินข่าวเล่าลือว่ามีปัญญาคิดรู้แต่งกลศึกล่อลวงเป็นหลายประการบัดนี้เราเห็นทำการเข้ามาดังคนหาปัญญาไม่สมกับคำเขาลือเลยจะกลัวอะไรกับขงเบ้งว่าแล้วจึงเอาคันทวนโบกให้ฐานไล่รุกเข้าไปจะจับเอาตัวขงเบ้งเห็นเตียวหยิมไล่มาก็ทิ้งเกวียนเสียขึ้นมาทำเป็นกลัวพาฐานทั้งปวงรีบหนีข้ามสะพานมาเตียวหยิมได้ทีก็ขับทหารรีบตามไปจูล่งคุมฐานซุ่มอยู่เห็นเตียวหยิมไล่ล่วงพ้นสะพานไปก็ออกมารื้อสะพานเสียฝ่ายเล่าปี่กับเงียมงันคุมฐานแอบอยู่เห็นได้ทีก็ยกตีกระนาบออกมาทั้งสองฝากทาง เตียวหยิมเห็นดังนั้นก็ตกใจรู้ว่าขงเบ้งแต่งกลลวงก็พาฐานกลับมาจะเข้าเมืองครั้นถึงสะพานจะข้ามคูไปไม่ได้ก็คั่งกันอยู่จูล่งก็ให้ฐานตีออกมาเตียวหยิมก็แตกคุมฐานร่นขึ้นไปตามทางข้างใต้ ถึงที่ฮองตงกับอุยเอียนสกัดอยู่ก็ยกฐานออกระดมตีทั้งสองฝากฆ่าฟันฐานเตียวหยิมล้มตายเป็นอันมากเตียวหยิมเห็นเหลือกำลังสู้ไม่ได้ก็พาฐานประมาณ30คนขับม้ารบหนีขึ้นไปพบเตียวหุยสกัดอยู่ปลายทางคุมฐานออกมายืนขวางหน้าไว้ร้องตวาดด้วยเสียงอันดัง ทหารเตียวหยิมตกใจก็แตกกระจายกันไปสิ้นเตียวหุยก็ให้ฐานเข้าล้อมจับเอาตัวเตียวหยิมได้โตเองเห็นเตียวหุยจับตัวเตียวหยิมได้แล้วเห็นจะรบพุ่งสู้ฝีมือฐานเล่าปี่ไม่ได้ก็เข้ามาคำนับแก่จูล่ง จูล่งแลเตียวหุยกับนายทัพนายกองทั้งปวงครั้นได้ชัยชนะแล้วก็กลับมาค่ายจูล่งจึงเอาตัวโตเอ๋งเข้าไปให้แก่เล่าปี่เล่าปี่ก็มิได้เอาโทษโตเอ๋งกลับปูนบำเหน็จให้อีกขณะนั้นเตียวหุยจึงพาเอาตัวเตียวหยิมเข้ามาเล่าปี่จึงว่าบรรดาฐานในเมืองเสฉวนนี้ก็ยอมกลัวอำนาจมาเข้านบนอบคำนับเราสิ้นแต่ท่านผู้เดียวนี้เป็นไฉนจึงมีใจกระด้างขัดแข็งนักไม่ได้อ่อนน้อมเรานั้นคิดประการใด เตียวหยิมได้ฟังเล่าปี่ถามดังนั้นก็โกรธไม่ได้กลัวแก่ความตายร้องตวาดว่า ตัวเราเป็นชายชาติทหารจะกลัวอันตรายกลับไปนบนอบเข้าด้วยผู้อื่นหวังจะรักษาชีวิตนั้นก็มีควรแก่คนที่ซื่อต่อเจ้าอันเป็นชาติทหารแลจะมีเจ้าเป็นสองนั้น ก็มีต้องประเพณี ธรรมดาสตรีที่ดีมีมารยาทก็มีอาจมีผัวให้เป็นสองแม้ท่านจะคืนให้เรา นบนอบนั้น ขัดมิได้ก็จะคำนับ แต่ว่าเรามิได้ตั้งภักดีต่อท่าน แล้วก็ด่าเล่าปี่เป็นข้อหยาบช้าขงเบ้งได้ฟังดังนั้นก็โกรธสั่งทหารให้เอาตัวเตียวหยิมไปฆ่าเสีย เล่าปี่เห็นว่าเตียวหยิมเป็นคนสัตย์ซื่อสุจริตต่อเจ้าก็มีใจเอ็นดูจึงให้เอาศพเตียวหยิมไปฝังไว้ที่ต้นสะพานกิมงันเกียวโปแล้วให้จารึกอักษรใส่ฉลากไว้ว่าเตียวหยิมเป็นคนซื่อตรงหวังจะให้คนทั้งปวงเอาเยี่ยงอย่างไปภายหน้า ครั้นเวลาเช้าเล่าปี่ให้เงียมงันงออี้ แลบรรดาทหารในเมืองเสฉวนซึ่งเข้ามาอ่อนน้อมนั้น คุมฐานเป็นกองหน้ายกเข้าไปเมืองลกเสีย ครั้นฐานทั้งปวงมาใกล้เชิงกำแพงจึงร้องเรียกเล่าชุนเล่ากุ๋ยเข้าไปว่าการจวนตัวถึงเพียงนี้แล้วอย่าขัดแข็งอยู่เลยเร่งเปิดประตูออกมาคำนับเล่าปี่โดยดีเถิด ถึงจะมานะอยู่ก็เห็นจะรักษาเมืองไว้ไม่ได้ อย่าให้ได้ความเดือดร้อนแก่อาณาประชาราษฎรทั้งปวงเลย เล่ากุ๋ยยืนอยู่บนกำแพงได้ยินร้องขึ้นมาก็โกรธ ร้องตอบลงมาเป็นคำหยาบช้าไม่ได้อ่อนน้อมเงียมงันเห็นเล่ากุ๋ยมีใจโอหังก็โกรธจับทวนจะพุ่งขึ้นไปพอเตียวเอ็กตัดเอาศีรษะเล่ากุ๋ยโยนลงมาให้แล้วก็เปิดประตูเมืองออกมารับ เงียมงันก็มีใจยินดี จึงพาฐานทั้งปวงเข้าไปในเมืองเล่าชุนเห็นฐานเล่าปี่ตรูเข้าได้ก็ให้เปิดประตูด้านตะวันออกคุมฐานรีบหนีไปเมืองเสฉวน ครั้นเล่าปี่เข้าไปในเมืองแล้วจึงถามว่า ผู้ใดมีความสามิภักดิ์ต่อเราตัดเอาศีรษะเล่ากุยเสีย เงียบงันจะบอกว่าเตียวเอกคนนี้ ซึ่งมาคำนับท่านได้ตัดศีรษะเล่ากุยโยนลงไปจากเชิงเทินเล่าปี่ก็ปูนบำเหน็จรางวัลให้แก่เตียวเอกเป็นอันมาก แล้วก็จัดแจงชาวบ้านชาวเมืองให้อยู่เป็นสุข มิให้ฐานผู้ใดทำอันตรายได้ ขงเบ้งจึงว่า บัดนี้เมืองลกเสียก็ได้แก่เราแล้ว อันเมืองเสฉวนนั้นก็เหมือนอยู่ในกำมือจะยกเข้าไปเมื่อใดก็ได้ แต่ทว่าหัวเมืองทั้งปวงยังมีราบคาบ ขอให้เตียวเอก กับงออี้พาจูล่งคุมฐานยกไปเที่ยวปราบหัวเมืองเต็งกัง ให้เงียมงันกับโตเอ๋งพาเตียวหุยคุมฐานไปกำจัดหัวเมืองเต็กหยง ซึ่งยังขัดแข็งอยู่นั้นให้ราบคาบเป็นปกติจัดแจงตั้งแต่งขุนนางไว้อยู่รักษาเมืองตามภูมิลำเนาเสร็จแล้วจึงให้ยกกองทัพมาพร้อมกันณเมืองเสฉวน นายทัพนายกองรับคำขงเบ้งแล้วต่างคนก็คุมฐานแยกกันไปขงเบ้งจึงถามชาวเมืองเสฉวนว่า เราจะยกเข้าไปเมืองเสฉวนบัดนี้ ยังมีด่านทางคับขันอยู่อีกสักกี่ตำบล ชาวเมืองจึงบอกว่ามีด่านกิมก๊กเป็นด่านใหญ่อยู่อีกตำบลหนึ่งและด่านกิมก๊กนี้ทหารพรักพร้อมเข้มแข็งนัก ถ้าแลได้ด่านนี้แล้วก็ไม่มีสิ่งใดจะขัดขวางจะยกเข้าไปเอาเมืองเสฉวนได้โดยง่าย ขงเบ้งได้แจ้งดังนั้นก็ให้จัดแจงทหารจะยกไป หวดเจ้งจึงว่า ซึ่งท่านจะยกเข้าไปเมืองเสฉวนนั้น ข้าพเจ้าเห็นอาณาประชาราษฎรทั้งปวงจะได้ความเดือดร้อนนัก ขอให้งดกองทัพไว้ก่อนโดยเมืองลกเสียนั้นก็ได้แก่เราแล้วเมืองเสฉวนเหมือนอยู่ในกำมือข้าพเจ้าจะมีหนังสือไปถึงเล่าเจี้ยงฉบับหนึ่งให้มานบน้อมตามประเพณีเล่าเจี้ยงรู้ว่าเมืองลกเสียนี้เสียกับเราแล้วก็จะยอมคำนับแม้จะขัดแข็งอยู่ประการใดเราก็จะยกทหารไปตีต่อภายหลังขงเบ้งเห็นชอบด้วยจึงให้งดกองทัพไว้แล้วให้หวดเจ้งมีหนังสือเข้าไปแจ้งแก่เล่าเจี้ยง ฝ่ายเล่าชุนครั้นหนีไปถึงเมืองเสฉวนแล้วจึงแจ้งความแก่เล่าเจี้ยงผู้บิดาทุกประการเล่าเจี้ยงจึงให้หาขุนนางเข้ามาปรึกษาว่าบัดนี้เมืองลกเสียก็เสียแล้วเห็นว่าเล่าปี่จะยกเข้ามาติดเมืองเราเป็นมั่นคงจะคิดป้องกันประการใดดี แต่ต่อที่ปรึกษาจึงว่า เล่าปี่ในเมืองลกเสียก็จริงแต่ทหารนั้นเป็นคนสำส่อน ด้วยได้เฉลยมามิได้เป็นน้ำหนึ่งใจเดียว ถึงจะทำการก็ไม่ได้พร้อมเพรียงกันอันหนึ่งก็น้อยตัวเห็นพอจะสู้รบได้อยู่ ขอให้แต่งคนออกไปขับต้อนอาณาประชาราษฎรหัวเมืองปาเสฝ่ายตะวันตก ให้ข้ามแม่น้ำโปซุยเข้ามาอยู่เสียฟากเมืองเราให้สิ้นเชิงแล้วให้เผาข้าวปลาอาหารซึ่งเอามาไม่ได้ยังเหลืออยู่นั้นเสียให้สิ้น แม้เล่าปี่จะยกทัพมาล้อมเมืองเราเสบียงอาหารในเมืองก็มีมากบริบูรณ์อยู่เพียงแต่รักษาเมืองมั่นไว้จะทำไม่ได้ ฝ่ายเล่าปี่มาทางไกลเสบียงอาหารก็น้อยแม้ช้าอยู่เข้าเมืองไม่ได้ก็จะสิ้นอาหารลง ทหารทั้งปวงก็จะอิดโรยกำลัง ถึงจะทำการก็ไม่เต็มมือหน้าที่จะเลิกทัพกลับไปเมืองทหารเรามีกำลังพรักพร้อมแล้วก็จะยกโจมตีเอาเมื่อปลายมือเห็นจะจับเล่าปี่ได้โดยง่าย เล่าเจี้ยงจึงว่าธรรมดาข้าศึกมาทำอันตราย ชอบจะป้องกันรักษาขอบขันทเสมาไว้ อย่าให้อาณาประชาราษฎรได้ความเดือดร้อนนี่ข้าศึกยกมามิทันที่จะได้รบพุ่งต้านทาน กลับจะไปขับต้อนอาณาประชาราษฎรให้พลัดจากถิ่นฐานได้ความระหกระเหินชนี้อีกเล่าเราไม่เห็นด้วยและเมื่อเล่าเจียงปรึกษากิจการอยู่นั้นพออุยกวนเอาหนังสือซึ่งหวดเจ้งบอกมานั้นเข้าไปให้แก่เล่าเจียงเล่าเจียงฉีกผนึกออกอ่านดูเป็นใจความว่าข้าพเจ้าหวดเจ้งขอคำนับมาถึงท่านด้วยเดิมท่านมีใจรักใคร่เล่าปี่โดยสุจริต มิได้รังเกียจสิ่งใดจึงใช้ให้ข้าพเจ้าคุมฐานออกไปรับเล่าปี่มาณเมืองเสฉวน หวังจะให้ช่วยป้องกันขอบขันธเสมาให้เป็นสุข และบัดนี้ท่านมาเชื่อถือถ้อยคำคนยุยงไม่ได้พิเคราะห์จึงมีความกินแหนงสนเท่ในเล่าปี่ กลับเป็นข้าศึกแก่กันฝ่ายเล่าปี่ก็ได้ทำการใหญ่หลวงมาถึงเพียงนี้อันหนึ่งหัวเมืองทั้งปวงก็เข้าอยู่ในเล่าปี่สิ้นแล้วขอให้ท่าน คิดอ่านผ่อนผันอ่อนน้อมตามประเพณีเถิดอันเล่าปี่นี้เป็นคนสัตย์ซื่อแล้วก็อารีมิได้พยาบาทแก่ผู้ใด แม้ท่านพิเคราะห์เห็นชอบก็ให้คำนับเล่าปี่เสีย แล้วก็จะมีความสุขสืบไป เห็นเล่าปี่จะไม่ทำอันตรายแก่ท่าน เล่าเจียงแจ้งแล้วก็โกรธจึงฉีกหนังสือทิ้งเสียด่าว่าไอ้ขายเจ้ามันกล่าวทั้งนี้ปรารถนาเจ้าประโยชน์ใส่ตัวเองเสียแรงเราเลี้ยงมาหาความกตัญญูไม่ แล้วก็ให้ขับคนถือหนังสือเสียจึงให้อุยหวนผู้เป็นน้องภรรยา กับลิเหยียม คุมทหาร30,000ยกไปรักษาด่านเมืองกิมก๊กไว้ ตังโหที่ปรึกษาจึงเข้ามาว่าแก่เล่าเจียงว่า ขอให้ท่านมีหนังสือไปถึงเตียวล่อเจ้าเมืองฮันตง ขอให้กองทัพยกมาช่วยเถิดเห็นจะสู้เล่าปี่ได้ เล่าเจี้ยงจึงว่าซึ่งท่านจะให้ไปขอกองทัพเมืองฮันตงมาช่วยนั้นเตียวล่อกับเราสิเป็นอริกันอยู่ที่ไหนเขาจะมาช่วย ตังโหจึงว่า ถึงเตียวล่อมางใจกับเราอยู่ก็จริง แต่ว่าบัดนี้เล่าปี่ทำการใหญ่หลวงกำเริบนัก แม้ได้เมืองเสฉวนแล้วก็จะตีเอาเมืองฮันตงด้วยเป็นมั่นคง อันเมืองเสฉวนอุปมาเหมือนริมฝีปากเมืองฮันตงดังฟันถ้าริมฝีปากแหว่งแล้วก็จะเห็นฟันด้วยใกล้กว่าใกล้กันนัก ขอให้ท่านมีหนังสือว่ากล่าวไปว่า เล่าปี่คิดใหญ่หลวงกำเริบเข้มขันอยู่ เตียวล่อก็คงคิดกลัวว่าข้าศึกจะไปถึงเมือง ดีร้ายจะยกทหารมาช่วยท่านเล่าเจี้ยงเห็นชอบด้วย ก็แต่งหนังสือให้คนถือไปถึงเตียวล่อ จบ ตอนที่52